ปีนี้เป็นปีทดสอบทดลอง เรื่องทานตะวัน <laughs> เห็นข้อผิดพลาด เห็นการบำรุง ปีหน้านี้ว่าสิให้เป๊ะกว่าเก่าล่ะ ถ้ายังมีลมหายใจอยู่นั่นนะ <coughs> จั่งว่าเมื่อคืนนี้ไปงานสวดทอดสวดถอน อุโบสถวัดป่าศรีตาลอย โอ้ ครูบาอาจารย์ ไปเห็นแล้วอบอุ่นนะนะ ท่ามกลางสายลม ลมมาจั่งใดวะ เห็นมันเงียบหายไปดนเติบเด้ <laughs> วัดศรีตาลอยนี่ก็มีอายุ 30 กว่าปีนะ เพิ่นไปอยู่หั้นปี 34 35 พู้นนะ เพิ่นเอาศาลาเป็นโบสถ์ ศาลาเพิ่นก็ดูดีเฮ็ดถาวร เรียบง่ายแบบฉบับของพระป่าพระกรรมฐานเรานะ <coughs> ต้นไม้เพิ่นปลูกใหม่เป็นส่วนมาก แต่ว่าปลูกแล้วมันดูงามกว่าอยู่วัดเรานะ ต้นสักต้นยาง ปลูกถี่ขึ้นสูงลำต้นตรงว่าแม่นลำเทียนนะ <laughs> วัดป่าศรีตาลอยนี่ความอบอุ่นของวัดสายสาขาวัดหนองป่าพง ความเอื้อเฟื้อด้านพระธรรมวินัยนี่แทบจะเต็มร้อยเลยนะ เมื่อคืนไปเห็นพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้มีอายุวัยวุฒิมีอายุมาก 70 80 แล้วก็มีเพิ่นไปยืนหัตถบาส ร่วมสวดถอดสวดถอน พระเจ้าพระสงฆ์190กว่ารูปนะ คืนนี้ โอ้ บ่แม่นธรรมดาปานใดเด้ ในช่วงฤดูแล้งนี่ <coughs> จั่งว่าเฮานี่บุญหลายสายยาวตัว ได้เกิดมาแล้วก็ได้มาบวชในพระพุทธศาสนา บวชแล้วก็ได้มาอยู่ในสายสาขาพ่อแม่ครูอาจารย์สายหนองป่าพงนะ จะมีโอกาสได้กราบนิมนต์พ่อแม่ครูอาจารย์มาร่วมงานวันที่5ถึงที่10กุมภาพันธ์วัดป่าโนนจิก สวนจำปางาม งานปฏิบัติธรรม ก็ปีนี้ก็สิมีการเปลี่ยนแปลงในหลายเติบ พ่อแม่ครูอาจารย์ผู้เพิ่นเมตตาอนุเคราะห์เฮามาทุกปี มีจิตนิมนต์มีภาระจะต้องเดินทางไปแดนพุทธภูมิ ประเทศอินเดีย ไปในช่วงงานวัดป่าโนนจิกพอดีพอดี หลวงพ่อดำรง หลวงพ่อสว่าง เพิ่นสิเดินทางเช้าวันที่6พุ่นนะ เดินทางไปขึ้นเครื่องบินลัดฟ้าข้ามทะเล เอาปังกอขึ้นพู้นแหล้วประเทศอินเดียพุ่นละบาด แดนพุทธภูมิ ถิ่นเกิดอุบัติขึ้นแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปเอาเณรไปปฏิบัติธรรม โอ้ เณรเขาเจ้าก็มีระเบียบเรียบร้อยพอสมควรเด้ เณรสำนักเรียนอยู่วัดน้ำขุ่น อำเภอม่วง 30 เณรนี่ก็อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าวิเวกธรรมชา อดีตหลวงพ่อเจ้าคุณอมร พระมงคลกิติธาดา เพิ่นให้ความอนุเคราะห์สงเคราะห์ แต่ก่อนเพิ่นบ่ทันเข้ามาอยู่นำหลวงปู่ชา เพิ่นก็เป็นครูสอนอยู่หั่นนะ ตามชีวประวัติเพิ่นนะ เมื่อเพิ่นเข้ามาอยู่นำหลวงปู่ชาแล้ว เพิ่นก็ยังให้ความอนุเคราะห์สงเคราะห์แก่สามเณร มาคิดเห็นหลวงปู่ชาเพิ่นว่ามีพระลาอยากไปเรียน แยกทางกับเพิ่น เพิ่นสิเข้าป่า หลวงพ่อนั่นก็สิเข้าไปเรียนหนังสือ แยกทางกัน เพิ่นว่าผู้ไปเรียนก็ตั้งใจเรียน ให้อาศัยไผเพิ่งกันให้มันได้นะจ๊ะ พุทธศาสนาในเมืองไทยนี่ เราต้องเข้าอกเข้าใจเข้าถึงขนบธรรมเนียม การประพฤติปฏิบัติ อย่าให้มันขัดข้องตัวบทกฎหมายนะ พระเจ้าพระสงฆ์นี่บ่แม่นผู้อยู่เหนือกฎหมายเด้ ไปอยู่ประเทศใดเฮาก็อยู่ใต้กรอบของกฎหมายประเทศนั้นๆนะ พระพุทธเจ้าเพิ่นจึงตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลายเมื่อเธอไปอยู่เมืองใดบ้านใด อย่าไปทำตัวเป็นปฏิปักษ์กับประมุขของประเทศสถานที่นั้นๆเด้ เพิ่นว่า คืออย่าไปทำตัวขัดกับพระราชาเขานั่นนะ แต่ก่อนกฎหมายมันขึ้นอยู่กับคมหอกคมดาบของพระราชานะ มีการเป็นอยู่ด้วยพระราชาเป็นใหญ่ สมัยครั้งก่อนพุทธกาลก็ดี ครั้งพุทธกาลก็ดี เพิ่นจั่งว่าให้อยู่ใต้พิจารณาเบิ่ง แต่ว่าก็เป็นการปฏิบัติสอดคล้องไปด้วยกฎหมายนะ จะไปเป็นปฏิปักษ์กับเขานะ มันสิอยู่ลำบากนะ สิอยู่ลำบาก เห็นบ่คือมีพระราชาเมียเพิ่นที่เฮ็ดดี มเหสีเพิ่นเฮ็ดดีกับพระเจ้าพระสงฆ์ เฮ็ดดีกับภิกษุบริษัท ทนุบำรุงด้วยปัจจัยสี่บ่เคยขาด บ่ได้ขาดนะ เมื่อเมียเพิ่นตายบัด เพิ่นสิไปถามพระพุทธเจ้า ว่าเมียเพิ่นหลังจากกายแตกดับตายไปแล้วนี่สิไปอยู่สวรรค์ชั้นใดนั่นนะ นางนี่ ก่อนตายนี่มีจิตกังวลนะ วิตกกังวลเขาเรียกว่า อกุศลวิตกกันนะคิด ชีวิตของนางนี่สะอาดหมดจดมาด้วยกายใจตลอดมีพลาดอยู่น้อยหนึ่ง จัก โกหกเรื่องอีหยังก็เราโกหกพระสวามีรอนะ โกหกพระราชา เพราะป่วยหนักจวนเจียนใจสิขาดจิตเราไปของอยู่หันไปติดอยู่หันนะนะ พอตายไปแล้วดิ่งลงนรกเลยนะนะ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ฮู้จัก เพิ่นยังว่าแสดงธรรมปาฏิหาริย์ พระราชาเขาไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ายามใดว่าสิไปถามปัญหาตัวนี้ ลืม มันยามกลับมาฮอดเวียงวังแล้วก็คิดได้นะ สองเทื่อ ไปยามใดว่าสิ ถามเรื่องนี้ ว่า เมียเพิ่นนี่ตายไปแล้วสิไปอยู่สวรรค์ชั้นใดนะ เพราะมั่นใจในการทำคุณงามความดีของเมียเพิ่นนั่นแหละ แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นรู้จักว่านางไปอยู่ไสแต่ว่าคันถ้าเพิ่นจังซั่นถ้าเกิดพระเจ้าแผ่นดินถ้าเกิดพระราชาถาม เพิ่นก็สิตอบตามตรงเนาะพระพุทธเจ้าเนาะ อยู่บ่ได้แล้ว ภิกษุบริษัทในประเทศนั้นนะ โอ้เมียกูเฮ็ดดีนำปานนี้ อันใด ที่เหมาะแก่สมณะสารูปจะเสพจะบริโภคด้วยปัจจัยสี่สมควรแก่สมณะจะเสพจะบริโภค เราปัญหาให้ทุกอย่างสิมาตกนรกอีกสิเอาไว้ให้หยังก็สิเรียบร้อยเท่านั้นแหละเพิ่นจึงแสดงธรรมปาฏิหาริย์คือให้หลงซะก่อนนะ พอครั้งที่สามไปว่านางได้ขึ้นสวรรค์ได้เด้บัด เป็นอานิสงส์ที่นางทำคุณงามความดีไว้ ไปแล้ว กราบเรียนถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็บอกตามตรงว่านางไปอยู่สวรรค์ชั้นนั้นชั้นนั้น เราก็ว่าโอ้ย เป็นดัง ข้าพระพุทธเจ้า คิดไว้อีหลีนางทำความดีเหลือเกินว่าซั่น คนบางคนก็สิสงสัยฟังแล้วว่าเป็นหยังเพิ่นจึงตกนรก จิตมันกังวลนะ จิตกังวลเรื่อง อกุศลวิตก ก่อนใจสิขาด มันดิ่งลงไปก่อนแต่ว่าอยู่บ่นานนะ อยู่บ่นานแล้วก็ ออกจากกันมาก็ ดิ่งขึ้นสวงสวรรค์เลยนะ เพิ่นจึงเปรียบกับ งัวน้อย ควายน้อย มันอยู่ในคอกเฮานี่ มันสิ เวลาเปิดคอกมานี่มันสิออกก่อนพ่อก่อนแม่มันเห็นบ่ เป็นหยังมันจั่งออกได้ทั้งที่กำลังมันน้อยกว่า งัวใหญ่ควายใหญ่ เพราะว่ามันป้วนเปี้ยนอยู่ปากคอกเลย ป้วนเปี้ยนอยู่ปากคอก จั่งว่าเวลาคนป่วย ระยะสุดท้ายเพิ่นอยากให้เอาพระไปเว้าให้ฟัง เว้าให้ภาวนา เว้าให้รู้จักพุทโธ เว้าให้ระลึกนึกถึงคุณงามความดี ที่เราเคยทำเคยจัดเคย เฮ็ดไว้ตอนยังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีสติสมบูรณ์ปัญญาสมบูรณ์ อย่าไปคิดเรื่องมันบ่ดี จิตมันสิไปผูกอยู่หั่น ถ้าคิดเรื่องบ่ดีจิตมันผูกอยู่หั่น เบิดลมหายใจมันก็ปิ้งไปโลดทีละบาด ส่ำลูกธนูออกจากฝักกันแล้ว อยู่บ่ได้แล้วไป อยู่ดนอยู่นานถ้าคิดเบิ่งผู้บ่มีคุณงามความดีให้ระลึกนึกพ้อเลยนะสิไปไสเฮาคิดเบิ่ง ขนาดผู้มีคุณงามความดีพึงกระทำอยู่ตลอด แต่ว่า อวิชชาปิดไว้บ่ได้คิดเห็นก็ยังปลิ้งลงไปนรกสักพักหนึ่งเห็นบ่ เรื่องมันเฮ็ดให้เฮาได้รู้จัก จั่งว่าพยายามเจ็บป่วยมา พยายามอย่าเอาจิตไปผูกกับอันนั้นอย่าเอาจิตไปมัดกับอันนี้อย่าสิไปทุกข์กังวลห่วง หน้าพะวงหลังนั่นนะ ให้นึกถึงลมหายใจเข้าออกเข้าออก ผู้มีพื้นฐานบางเทื่อลืมไปไปบอก ไปแนะพระชี้แนะ เพิ่นก็ คิดได้ นะ วางได้ เบาจิตเบาใจได้ แต่ผู้บ่เคยจักเทื่อตั้งแต่เกิดมา หมกมุ่นอยู่กับการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตสัตว์เล็กสัตว์น้อย หมกมุ่นอยู่กับการขวนขวายหากินทำบาปอยู่ตลอด จนอายุเฒ่าแก่มา60 70ปีก็ยังบ่ได้วางเรื่องโทษมวลหมู่นี้อยู่ยังพึงกระทำต่อเนื่องอยู่จั่งซี้ เวลาล้มป่วยมาสิไปบอกให้พุทโธ สัมมาอรหังมันก็บ่ได้แล้ว มันบ่รู้จัก ก็ยามก้อมๆแง้มๆขนาดก้อมว่ามันคันธนู ก็ยัง ถือคุลากไปถือเสียมลากไปไปหาขัวบักหอย ไปหากบเสียน อยู่นำไร่นา นำนาทามนาหยังเขาพู้นจั่งซี้ล่ะ ทันยามแล้งมาก็ไปหาปื้อขี้ดินทราย เอาเขียดขี้นา <laughs> ไม่ใช่แนวสิมีแต่แนวสร้างบาป ท่านว่าลูกอาจารย์ไปเยี่ยมเจ็บป่วยมาว่า อรหังเลยยาย อรหังอรหังก็บ่ได้เป็นอรหอยอรหอยไปเพิ่นเอามาเทศน์ให้ฟังอยู่เรื่อยเห็นบ่ คิดเห็นแต่บักหอย เป็นอะละห้อยอะละห้อยอยู่ คันบอกให้พุทโธก็บ่พุทโธบ่ได้ที่ละมันเจ็บ พุทโธ พุทโธอยู่หั่น พุทโธบ่ได้ โอ้ จังว่าเพิ่นยังให้ระมัดระวังนะ คือเคยบอกให้ฟังเห็นบ่ พ่อแม่ครูอาจารย์เพิ่นเคยขึ้นแสดงธรรม พระรุ่นราวคราวเดียวกัน เจ็บป่วยอาพาธหนักมาก เพิ่นว่าเคยบวช เคยบุกป่าฝ่าดงไปปฏิบัติภาวนาอยู่ป่านั่นทำนี่นำกัน ได้ยินข่าวว่าป่วยหนัก ไปเยี่ยม อยากไปเว้าธรรมะให้ฟัง อยากไปเว้าธรรมะชโลมจิตชโลมใจ เป็นที่ตั้งแห่งสัมมาสตินะ พอไปฮอดแล้ว โอ้ย แต่เสียดายว่าซั่น จิตละบ่มาทางเฮาเลยเพิ่นว่า มีแต่โอดโอย มีแต่ครวญคราง มีแต่ฮ้องเพ้อพกไป จิตปั๊มๆเพ้อๆไป แต่เสียดายเวลาบวชมาดลซื่อๆนะ เพิ่นก็บอกส่ำนี้ล่ะ ครูบาอาจารย์ จั่งว่า โอ้ หมู่เฮาเจ้าข้อยนี่ การทำคุณงามความดีไว้นี่ เอาไว้ยามเจ็บป่วยมา ให้มันระลึกนึกถึงให้อาการเจ็บป่วยเฮานี่มันทุเลาเบาบางลงไปนะ บ่แม่นว่ามันเซาย้อนว่าเฮาระลึกถึงความดีเด้ แต่ว่ามันมีพลังหั้นนะ ว่าชาตินี้เกิดมาเฮาได้ทำคุณงามความดี ดีไปแต่กับพี่กับน้อง ดีไปฮอดนำพ่อนำแม่ ดีไปฮอดเฮ็ดในทางพระพุทธศาสนา ฮู้เส้นทางในการประพฤติปฏิบัติ เบิ่งจิตเบิ่งใจ เบิ่งลมหายใจเจ้าของ เข้าอกเข้าใจวิธีการปฏิบัติ อิหยังเกิดขึ้นในใจ ผุดขึ้นมา แยกแยะได้ว่าเป็นดีเป็นร้าย เป็นกุศลเป็นอกุศล สิ่งที่ควรบำราดให้เบิดไปจากจิตจากใจก็คือของที่มันบ่ดีน่ะนะ ความคิดที่มันบ่ดี อารมณ์ที่มันปรากฏขึ้นด้วยความบ่ดี มันว่าเป็นอกุศล อย่าสิไปใส่ใจผูกมัดรัดให้มันก่อหมอบขึ้นมาในหัวจิตหัวใจเฮาน่ะนะ ฟ้าวบำราดสลัดมันทิ้งไป นี่ในทางพระพุทธศาสนา เมื่อความบ่ดีบ่งามอกุศลทั้งหลายมันผ่านเลื่อนออกจากจิตใจเฮาไป กุศลมันก็เกิดขึ้นเท่านั้นนะ บ่มีอิหยัง เมื่อกุศลมันเกิดขึ้นแล้วก็ระลึกนึกถึงเพียรให้มันเจริญงอกงามขึ้นนะ ให้มันอยู่ในใจเฮาโดนๆ คือเฮายามร้อนแฮงๆ เห็นบ่ เวลาเฮาเปิดพัดลม เฮาบ่อยากให้มันส่ายเด้ อยากให้มันจ้องใส่แต่เฮาหน้าพัดลม มันจั่งสิได้เย็น ความคิด <laughs> ถ้ามันส่ายคือเก่า น้ำมันสิพัดมาฮอด มันก็สิอันนี้ กุศลคือกัน ถ้าเฮาเพียรให้มันอยู่กับจิตใจนั่นนะ มันก็สิมีแต่ความสุขนะ กุศลคือความเฉลียวฉลาด ฉลาดในที่นี้คือฉลาดในที่ปกปักป้องกัน บ่ให้อกุศลเกิดขึ้นในจิตในใจเฮาได้นั่นนะ ฉลาดแยกแยะได้ดีชั่วนั่นนะ บ่มีฉลาดไปทางอื่นเด้ ฉลาดทางธรรมนี่คือฉลาดฮู้สิ่งที่มันเป็นปฏิปักษ์ต่อการเป็นอยู่ของเฮา ก็คืออิหยัง คือฝ่ายอกุศล มิจฉาทิฏฐินั่นแหละสำคัญ การเห็นผิดทุกเรื่องเลย เป็นกรรมอันใหญ่เลยแหละนะ บ่ต้องไปฮู้ร่ำเรียนมากมายอิหยังหรอก ละชั่วทำดีนี่ อันใดเบิ่งเอาใจเฮาไปใส่ใจเพิ่นเบิ่ง มันเป็นจั่งใด สิ่งใดที่เฮาบ่มัก เพิ่นก็สิบ่มักคือกันกับเฮานะ สิ่งใดที่เฮาบ่มักคืออิหยัง การติฉินนินทา การพูดคำหยาบ ทะเลาะโต้เถียงกัน แสดงกายอันหยาบกระด้าง บ่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ความละโมบโลภอยากได้ของคนอื่นนี่ เฮาบ่มัก เห็นผู้อื่นแสดงเฮาก็รังเกียจ บ่มัก ผู้อื่นก็บ่มักกันกับเฮานั่นน่ะ บาด เอาใจเฮาไปใส่ใจเขา เขาบ่มัก เฮาก็อย่าไปเว้าติล่ะ นินทาว่าร้ายกัน พูดใส่ร้ายป้ายสีกัน เฮาก็อย่าไปเฮ็ด เฮาก็บ่มัก ผู้อื่นก็บ่มัก ในทางพุทธศาสนาเพิ่นยังว่าให้หยุดอยู่ที่เฮานี่นะ หยุดอยู่นำเฮานี่ บ่ได้ไปหยุดอยู่หม่องอื่นเด้ ที่สอนกันอยู่คุมื้อก็สอนให้หยุดอยู่กับเฮานี่ล่ะ ความทะเยอทะยานอยากอิหยังก็ได้ มันเมื่อย แต่ไปอยากร่ำอยากรวยมันก็เมื่อย เหตุปัจจัยเพื่ออยากร่ำอยากรวย คือผู้เขามีเงินล้นฟ้าล้นแผ่นดิน มันก็เป็นไปบ่ได้ดอก หมู่เฮาเจ้าข้อย แต่ว่าอย่าให้มันทุกข์ใจ มีบ้านนอน ยามเหน็ดเหนื่อยมาก็มีบ้านได้พัก ได้พักเซา ได้อาศัย ได้นอน ยามหิวก็มีข้าวอยู่หม้อ อยู่หวด อยู่กองได้กิน ยามถึงหน้าเฮ็ดการเฮ็ดงาน มีไฮ่มีนาได้เฮ็ดไร่ใส่สวน มันก็พอใจแล้ว ส่ำนี้ เจ็บป่วยมาก็ได้รักษาโรงพยาบาล เข้าใกล้หมอใกล้ยา บ่ได้ปล่อยให้มันนอนซมอยู่ บ่มีไผดูแลเบิ่ง เท่านี้มันก็คักแล้วเด้ ชีวิตของคนการเกิดมานั่นนะ สุขทั้งหลาย ทุกข์ทั้งหลาย มันบ่ได้อยู่เกิดขึ้นกับมีเงินมีทองมากมาย มีตำแหน่งการงานใหญ่โตอีหยังเสมอไป ทุกข์คือกัน บ่แม่นว่าบ่มีเงินมีทองมันสิทุกข์ ทุกข์ในทางพระพุทธศาสนาเพิ่นเว้าเรื่องทุกข์ ด้วยใจไปผูกมัดรัดเกี่ยวสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นเครื่องพันธนาการคือทุกข์ทะเยอทะยานอยากเป็นจั่งซั้นอยากได้จั่งซี้ จนบ่เบิ่ง สถานะเจ้าของนั่นลืมเจ้าของไปแล้วนะ เห็นว่าคนทั้งหลายที่มันทะเลาะเวาะแว้งกันอยู่ม่วนมื้อนี้บ่แม่นคน บ่มีปัญญาเด้ คันทั้งพระก็จบเปรียญพุ่น ก็มีแต่เปรียญธรรมได้มาทะเลาะกันออกสื่ออยู่คู่มื้อนี้ว่าซั่นซะ คันว่า พวก รู้กฎหมายกันก็มีจบนิติทั้งนั้นได้มาทะเลาะเถียงกันเรื่องกฎหมาย คันเว้าเรื่องพวกร่ำรวยบาดก็มีแต่พวกร่ำรวยได้ละบาด แก่งแย่งกัน ว่า เป็นคู่อริกันเพิ่นว่า เป็นนับมาแต่พวกมีเงินมีทองเท่านั้นร่ำรวยกันเท่านั้นเพิ่นว่า ฆ่ากัน จ้างมือปืนยิงกันเห็นบ่ ความอยากมันบ่จักพอปานใดย้อนเขาบ่คิดว่าเขาสิตายจักสิหาถ้ากินแต่ปากเจ้าของแล้วก็อยากให้ เฮ็ดเพื่อผู้นั้นสร้างเพื่อผู้นี้ จักสิเพื่อผู้ใดมันบ่หยุดอยู่นำเจ้าของเกิดขึ้นมาบ่ได้เคยคิดว่าเจ้าของสิตาย เพิ่นยังว่าการบ่ระลึกนึกถึงความตายความตายบ่ปรากฏขึ้นในความคิดของเฮาบ่ระลึกนึกถึงอยู่ตลอดนี่ มันเฮ็ดให้เฮาประมาทประมาทในการกระทำประมาทในคำพูดประมาทในความคิด คิดไปหยังคนเฮาบ่ต่างกันดอก จมอยู่กับความละโมบโลภอยากได้นี่ล่ะเห็นบ่ เวลาประกาศทรัพย์สินที่เขารับตำแหน่งนั่นนี่โอ้ยมีเงินจักเท่าใดร้อยล้านมีเงินจักเท่าใดพันล้าน มีแต่พวกมีเงินทั้งนั้นแหละแฮ่งอยากได้บาด เข้าไปอยู่พระข้าเพิ่นว่า คอร์รัปชันฉ้อโกงกันนะบาด จักสิเอาไว้อีหยังเนาะ เฮาได้เงินมา100 1,000นี่ก็โอ้ย ใส่จักเท่าใดมื้อนะ ผักอยู่ไร่ผักอยู่นาก็มีข้าวอยู่เล้าก็มีปลาอยู่หนองก็มี พอได้กินได้อยู่ของเฮาไปกินแซ่บนอนหลับโรคภัยบ่เบียดเบียนเนี่ยมันก็สุขได้เลย เพิ่นเรียกว่าทุกข์ทั้งหลายทุกข์จากใจเขาไปยึดเกี่ยว ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นของตนว่าสิ่งนี้สิ่งนั้นตัวสิได้มาขวนขวายทะเยอทะยานอยากได้เกินกำลัง ทรัพย์เจ้าของเกินกำลังกายเจ้าของเกินกำลังสติปัญญาเจ้าของ ตายแล้วผ่าน อยู่บ่เป็นได้บ่ มันแย่งกันตะเกียกตะกายกันขึ้นไปนั่นบ่เป็นหยังอยากไปมีเงินนั่นนะ แย่งกันเพื่ออยากไปอยู่ในตำแหน่งมีอำนาจก็เพื่ออยากมีเงินอยากมีบริวารอวดอ้างกันมองกันอวดอ้างกันเรื่องกินอวดอ้างกันเรื่องบริการบริวารหอมล้อม มันยั่งบ่มีผู้ใดยั่งเห็นบ่ เสร็จบัด ถึงเวลามันแล้ว มาถามเบิ่งเฮามันสิตายแบบใดบัด สิตายแบบเข้าใจในข้ออรรถข้อธรรม สิตายแบบปล่อยวาง หรือสิตายแบบผูกมัดรัดเกี่ยว มีแต่ผูกแต่ดึงไว้บ่ ถ้าเฮาตายแบบปล่อยวาง ตายแบบเข้าอกเข้าใจวางได้ มันบ่ได้มาเกิดให้ทุกข์ยากอีกเด้ <laughs> เกิดมามันทุกข์บ่คู่มื้อนี้ คิดเบิ่งติล่ะ เฮาคิดเบิ่งติล่ะ จักสิว่าทุกข์ย้อนอิหยัง แต่ละมื้อนี่ 24 ชั่วโมงนี่ มันมีความสุขจักชั่วโมง มีความทุกข์จักชั่วโมงนั่นนะ แต่ที่ว่าเจ้าของมีความสุข มันสุขย้อนอิหยัง สุขย้อนทำผิดก็มีเด้ เห็นบ่ โจรขโมย เห็นบ่ มันไปลักของเขาได้ มันก็มีความสุข มันทำความชั่วได้ มันมีความสุขนะ เฮานี่สุขย้อนอิหยัง สุขย้อนได้เว้าพื้นเขา สุขย้อนได้นินทาผู้นั้น กล่าวโทษผู้นี้ เรียกว่าสุขย้อนแบบใด สุขในทางพุทธศาสนาเพิ่นว่า ละมวลหมู่นี้ออก ศีลบริสุทธิ์ ละเรื่องการพูดใส่ร้ายป้ายสี ละเรื่องการลักการขโมย ละเรื่องของการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ละเรื่องออกจากน้ำเมายาดองทั้งหลาย มีความสุขอยู่แบบลมหายใจเจ้าของ ภาวนา พิจารณาอยู่จั่งซั้นนะ อย่าง โอ้ บ่ธรรมดาเด้ แม่ออก แม่ต้นเฮา ฟังคู่มื้อมันเข้าอกเข้าใจเด้ บ่แม่นหูกระทะตาไม้ไผ่เด้ เห็นแล้วก็บ่ฮู้จักคิด บ่แม่นท่าเด้ อ้าว เว้าให้ฟังไปซั่นละ